อุ้ย โอ้ ตัวนี้เกี่ยวหรอวะ
ฮะ ครับ สวัสดีครับ มาพบกับอิแตะ พาซิ่งครับ <laughs> มื้อนี้อยู่หนองครับบ่มีหยังเฮ็ดครับมื้อนี้ หากับข้าวกับน้ำครับนี่ ปลาบึกที่เลี้ยงไว้ ใหญ่แล้วครับ
ปล่อยเนาะ
อืม ฟ้ามืด ฟ้าครึ้ม มืดฟ้ามืดฝนครับ ก็หลายมื้อเติบแล้วครับที่บ่ได้ลงคลิปครับ บ่ได้ออกไปไส คาแต่เฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่ได้ไปหว่านฮงหว่านแห บ่ได้ไปไสเลยครับ กำลังต่อเติมสร้างบ้านให้เพิ่นครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมื้อดียามดีครับ บ่ได้ไปหว่านแหก็เลย ลองเอาปลาดักตาข่ายปลาในสระเบิ่งครับ ถูกอยู่ครับ ปลาบึก ประมาณสองโลนี่แหละครับนี่ตัวหนึ่ง ตัวสิเฮ็ดจั่งใดนั่นบ่แม่นเกี่ยวขาเจ้าของเองเดะน่ะ
โอ้เนี่ย ข้างเบียงนะ
ระวังเงี่ยงมันสะบัดเดะ นั่น
อยากไป
บ่นั้นก็
จองหลังจองหลัง
บ่
เอาพัดแต่แบบเดี๋ยว
โตนั่นติสิพันขาเจ้าของ
ของเรา พัดสนใช่ปะ เขาออกทางทางหัวไปได้เว้ย
ฉีกไปตาหนึ่งเลย ฉีกไป ตัดออกไปตาหนึ่งได้บ่
ได้อยู่เดี๋ยวนะ แต่มันติดหมอนเก่าหลายนะ เก่าหลายต้องทำหลาย ตอนเราเห็น หางหางมันก็โอเคเลย เราหางมัน มองใด
เอาขึ้นมานี่ก็ได้นี่เฮ้ยขึ้นมาเหยียบทั้งฝั่งนี่ บนถนัดนี่มายื่นให้ถนัดก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวมันมันมันหมุนมันหมุน
มันเกี่ยวมันหมุนเลยเลยเนาะ
เดี๋ยวหมุน โจร
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ
เดี๋ยว
โอ้มันก็เมื่อยเจ้าของเองแหล้วเนาะ กับบรรยากาศฟ้าฝนมืดตึ๊บมาเลยครับ ดำเหี่ยมมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็ มาครับ ออกยัง
เดี๋ยวร่างกายเรา
ฝนมาแล้วเด้
เออเดี๋ยวเราให้หมุน เก็บดีเดียว อย่าติดอีกด้วย
ฮะ
ติดไว้เนาะ
ฮะ
ติดอีกบ่
บ่ติดดอก โอ้ยฝนมาเลยตัวยื่นให้อยู่เด้
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
ปล่อยเลย
ไป ไป โอ้ยได้เลย โอ้ยเนาะ
อืมอืม ฝนมาแล้วน้องฝนมาแล้ว ครับ ฝ่าฝนก็มืดอ้อมเลย หัวอาหารก็ว่าจะเอาให้ปูให้ป้าครับ ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ทางฝนก็เขาอัวมาแล้วครับฝน ฝนตก มื้อนี้อาจสิตกทั้งวันครับ แต่มันอันนั้นบ่ต้องจับตองดอก จับซาวมาเลยก็ได้เฮ้ย แต่ไอ้นั่นมันใหญ่อยู่แล้ว เออ เมื่อยเจ้าของเองซื่อๆ
พอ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 วะเนาะ เดี๋ยววะ
กินอย่างอื่นเอาก็ได้ดอก โอ้ต้มก้อยซอยแซเขามีอยู่ <laughs> มาแต่ไทยใหม่ฉลองต้มก้อยซอยแซนี่แหมแนวฟองๆสักขวดก็ยังดีโอ้
เดี๋ยวต้องไปคุยด้วย
เออเออ
ต้องไปคุย
ถ้าบ่กู้ไว้เดี๋ยวมันก็ถูกปลาบึกอีกก็ยากอีก
เวลา ตายเสียดายเยอะเลย
อืมบ่มีหยังมากมายครับ อยู่ในคันคายรีสอร์ทนี่แหละครับ มื้อนี้ แต่ว่าช่วงบ่ายจะพาแม่ไปเอกซเรย์ปอดเบิ่ง ก็
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ อยู่บ้านก็มีแต่ผู้เฒ่าบ่สบายครับ มื้อนี้ก็เลยทำการหยุดการหยุดงานก่อนครับ มีแต่ผู้บ่สบายก็เลยต้องหยุด พาไปหาหมงหาหมอครับ ฝนก็ปรอยๆลงมาตลอดเวลาครับ แต่ฝั่งป่าฝั่งดงก็ตกหนักครับ ขาวอั่วเลยครับ ฝน ฝน ครับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับ ว่าสิมาหากับข้าวงายครับ แต่ว่าผลสุดท้ายก็ถูกปลาบึกน้อยตัวหนึ่งครับ ก็เลยต้องปล่อย หาแนวอื่นกินแทนครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ